ไม่ทักแบบเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ทักแบบเมื่อกี้เลย
ไม่ทักแบบเมื่อกี้อะ
ลืมตัว
ร้อนดีฮะ ตก
เปียกไหม
เข้าไปดิก็เข้าไปเรื่องงาน
ไม่เอาอ่ะเขิน
นะฮะ
อุ้ยเดี๋ยวมุมกล้องทำไม
มา
ใครใครอยู่ข้างหลัง
เจอฝนป่ะเต๋า
เลยครับ
ความนิ่ง ไม่ทักแล้วไม่ทักแล้ว อายอ่ะอายอย่างแรง คิดถึงคิดถึง ไม่ได้เจอตั้งนาน ไม่อยู่
มัน
หมั่นไส้
มัน
รำเวอร์ ขอถ่ายคู่ให้หน่อย
ชุดนอนเลยเหรอ ใส่ชุดนอนมาเลยเหรอฮะ
พร้อมนอนค่ะ
พร้อมนอนได้ไหม เช้าเหมือนกันครับ
อยู่บ้านน้ำไม่ต้องอาบ
ยิ่งวันนี้ก็เคย
นอน
ยิ่งวันนี้มันก็เคย นินทาขับ
อ่ะ
ครับ
เออ เดี๋ยวเข้าไปถ่ายมั่งวิดีโอนะ
เราจะ
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายด้วย ฝากด้วย
อ่าได้
อ้าว
เดี๋ยวหนูต้องแท็ก
ฝาก
เดี๋ยวฝากแอคไว้ที่หนูก็ได้ ใส่หมวกคลุมเลยจะได้ไม่เห็นหน้า